ป้านัทสตอรี่ก็สวัสดีค่ะลุงและป้า ก็ ป้านัทก็สวัสดีทักทายลุงและป้าครับผม กี่ทุ่มแล้วเนาะครับ 3 ทุ่ม 1 นาที ป้านัทก็สวัสดีทุกท่านที่อยู่ห้องนี้นะคะ แบบแผนก็ให้ติ๊กเกอร์ปัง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 มาขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณแม่แผนมากครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ผมก็ ต้องทานมะนาวไปด้วยครับผมอย่างนั้นก็ไม่ได้ครับผม เพราะว่าคอเจ็บ ครับผม ก็ หวัดลงคอครับผมก็ต้อง กินมะนาวกับเกลือไปด้วยครับผม ถึงยิ่งจะ ชุ่มคอครับผม ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณ3 ล้านดวงตาครับผม ที่อยู่ข้างบนครับผม ขอบคุณมากนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าผมก็ต้องตื่นแต่เช้าเลยครับผม ก็จะออกไปทุ่งครับผม เพราะว่าวันนี้ผมก็ได้ไป ลองดักกุ้งดูครับผม ที่สระหมู่บ้านนี่แหละครับผม ก็ไปคืนนั้นก็เห็นอยู่ครับผมเห็น กุ้งเขา เดินหรือว่า อยู่แถว ฝั่งบ่อครับผม ก็ดูก็ว่าเยอะอยู่ครับผมผมก็เลยต้อง ลองเอาไปดักดูครับผม เผื่อได้กินได้อะไรบ้างครับ ก็ต้องหาแบบนี้นะครับผม ตามชนบทของเราเนี่ยแหละครับผมที่ จัดสรรให้มาครับผม มีอะไรที่เราพอหากินหาอะไรได้เราก็หาครับผม แล้วก็จะได้ลดต้นทุนในการ จับ ซื้อของซื้ออะไรครับผม จับจ่ายใช้สอยครับผม แล้วก็ประหยัดได้ก็ ดีครับผม ขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณแม่แพนครับผมที่ให้ติ๊กเกอร์มาขอบพระคุณมากนะครับ น้องหมาเขาก็รู้จริงๆครับผม ถ้า3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็น้องหมาเขาจะหอนครับผม เป็นประจำครับผมทุกคืนครับผม ก็เป็น อะไรของเขาก็ไม่รู้ครับผม ก็ หวัดลงคอก็ มาพร้อมเลยครับผม หวัดลงคอก็มาพร้อมกับ การ ไอขึ้นมาเลยครับผม ทุกวันนี้ก็ เป็นแบบนี้แหละครับผมไม่เหมือนแต่ก่อนครับผมแต่ก่อนถ้า เราเป็นไข้หรืออะไรก็คือไข้อย่างเดียวครับผม แต่ทุกวันนี้มาพร้อมกันเลยครับผมทั้งไข้ทั้งหวัดทั้งไอเลยครับผม ก็ต้องมาคู่กันเลยครับผม <coughs>